ตายแล้วเฮ้ยน้องหาย ปางทิพย์ทำไงดี
ไม่รู้สิ
เฮ้ย แย่แล้วว่าแล้วที่นี่มันเป็นแปลกๆนะ เฮ้ย เด็กๆหายไปแล้วอะ เราต้องรีบไปตามหาเด็กๆแล้ว
มิงมาแล้วจ้า ใจ
เอาพี่หมิง
รักคือ
ปางทิพย์วิ่งหนีอะไรกันนะลูก
โอ้ไม่ได้วิ่งหนีหรอกแค่มานั่งแค่มาเล่นกันเลย
จริงเหรอแต่ป๊าป๊าเหมือนได้ยินว่าผีผีเลยอะเมื่อกี้
ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอเฮ้ย เอ้า แล้วปุนไปไหน
นั่นไงไปนั่น เนี่ยคุณยายพาปุนไปสิ
เฮ้ยไม่เห็นมีเลยพี่หมิง
มีไปแล้วน่ะ
ไม่มีปุนอยู่ไหน
น่าอยู่นั่น
ป๊าป๊าไม่เห็น
ไปเร็วเร็วอยู่นั่นมาตัวสองเหรอ
เฮ้ย จริงไม่เห็น
มา
เอ้า ตายแล้วเฮ้ยน้องหาย ปางทิพย์ทำไงดี
ไม่รู้สิ
เฮ้ย แย่แล้วปุนหายเด็กๆทำไงดี บอกแล้วว่าอย่ามาเล่นกันตอนนี้เห็นไหม
โอ้ยก็น้องปุนไปเล่นที่ไกลๆนี่
นั่นแหละเราต้องมาตามหาน้องกันไปเราไปหาน้องกันตรงนู้นกันเถอะ ไปเด็กๆไปดูตรงนู้นก่อนไปดูตรงนู้นก่อน
โดดที่ลง
ตรงนู้นไปดูสิ ป้าบอกให้มาหาน้องไม่ใช่มาเล่นกันเห็นน้องหรือเปล่า
ไม่เห็นน่ะ
บางที่เห็นไหม
เออสงสัยต้องไปตรงนั้นอ่ะ
เจอน้องแล้วเอานี่ไง เจอปุนแล้วพี่หมิง
เอาก็ปุ่นมาเล่นปุ่น
อ้าวปุนหายไปไหนมาครับ หายไปไหนมาครับหายไป
เล่าเรื่องตลกให้ฟัง
เล่าเรื่องตลกให้ฟังเรื่องอะไรครับ
เรื่องมัน อาบ้าบอก
ตลกไม่บอกเอาแล้วมันจะตลกออกได้ยังไงอ่ะ
บอก
โอ้ยเอ้ยพี่หมิง เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตามมาข้างหลังอ่ะเด็กๆเฮ้ยวิ่งหนีแล้ว ไม่รู้ไงมาแล้วข้างหลังเนี่ยมาเร็ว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 ปุน เฮ้ยทำไมปุนไม่เห็นน่ะ พี่หมิง ปางทิพย์ทำไมน้องไม่เห็นน่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ย นั่นไง เฮ้ยมีน้องหมีด้วยหมีขอ
อันนี้เขาคนนี่นะ
จริงเหรอ
นั่นเขาคนอันนี้เขานี้
อุ้ยดูดิ อุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ปางทิพย์ดูสิ
มีปอก
มันมีสีเหลืองแล้วก็มีสีชมพูอ่ะหมีอ่ะ
เฮ้ย โอ้ย
นี่
นี่ก็มี
โอ้โหเด็กๆเฮ้ยป่านี้มันแปลกๆแล้วเนี่ย
มาตรงนี้
เฮ้ยไปตรงไหนอีกแล้วไปสำรวจตรงไหนอีก
โอ้ยเนี่ยคนทหารบอกว่าไม่มีสิ่งอะไรเลยแต่ทำร้ายเขาได้มีสิ่งอะไร
เด็กๆ
ทำร้ายเขาได้
มันมาอีกแล้วว่ะผีน้อยอ่ะ วิ่ง เต็มไปหมดเลย แย่แล้ว เฮ้ย แย่แล้วเด็กๆถ้าเป็นผีแล้วจะไงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
แล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะอินเดียแดงเหรอ ต้องเป็นชนเผ่าอินเดียแดงแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวดิแก
แย่แล้วอ่ะ ว่าแล้วที่นี่มันเป็นแปลกๆนะ เฮ้ย เด็กๆหายไปแล้วอ่ะ เราต้องรีบไปตามหาเด็กๆแล้วพี่กันพี่หายไปไหนวิ่งมาเมื่อกี้นะ
เยอะขนาดนี้จะรอดเหรอ
เฮ้ยนี่ไง
ก็ไม่รู้ตังค์ดาวทุกคนอดใจไม่ไหวเลยต้องกินเข้าไป
เฮ้ย เด็กๆทำไมปูนออกมา
ฉันไม่ใช่เด็กๆ
เหรอเฮ้ย เอาทำไมพูดแปลกๆอ่ะ หรือว่าเด็กๆจะโดน
กินโดนกินเหรอ
ผีสิงเหรอเนี่ยเฮ้ย
โดน
แย่แล้ว เฮ้ย
สุดยอดนักวิชา ปราบเด็กเหรอ
เฮ้ยพี่เหมิง
คุณ
พี่เหมิงใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
เอาแล้วคุณเป็นใครอ่ะ
เป็นผี
คุณชื่ออะไร
เป็นเด็กนักเลงเหรอ
ไม่บอก อุ้ย
เป็นเด็กนักเลงเหรอชื่อผีกับปางทิพย์
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่เหมิงเมื่อกี้ป๊าป๊าเจอชนเผ่าแล้วก็ผีด้วย
ไม่ใช่พี่หมิงหรอก
เฮ้ยใครอ่ะ
ป้า ต่อไปนี้จะไม่เล่นอีกแล้ว
ห้ามหนีไปเล่นตรงนั้นคนเดียวอีกนะกับเพื่อนเข้าใจไหมเข้าใจไหมปางทิพย์
ไป
วิ่งหนีผีเกือบไม่ทันเลยอ่ะเมื่อกี้
โอ๊ยป้าอาจจะตาฝาดก็ได้
น่ากลัวมากเลย ไม่ฝ่าแต่ป๊าป๊าเห็นมันวิ่งไล่เด็กๆเต็มไปหมดเลยอ่ะ
คนที่ปราบผีได้รู้ไหมว่าคนที่ปราบผีได้ดูดิถ้างั้นให้เธอเป็น
ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผีไม่มีจริงหรอกนะครับเด็กๆ
ซอมบี้โอ้ยไม่ใช่ ถ้างั้นอย่าลืมกดติดตามพ่อมีหมิงทีวีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย